สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มีการแนะนำการเปลี่ยนสวิตช์ปรับอุณหภูมิที่มันเสียนะครับ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะซ่อมได้ เพราะตัวนี้มันเสียนี่ฮะนี่เห็นไหมครับเพื่อหมุนได้รอบเลยครับนี่ตรงนี้ครับ ผมก็เช็คราคาดูนะครับ จาก Lazada อันละ120ผมคิดว่าเอ้ยอย่าซื้อเลย ต้องประหยัด ผมก็เลยไปแกะของ D-Max มาเนี่ยครับ เนี่ยครับของ D-Max ระบบไฟเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เห็นไหมครับ ระบบไฟข้างหลังเหมือนกันเป๊ะเลย ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะมาแปลงใส่ดราก้อนดูครับ ครับ ก็เนี่ยครับ ผมก็ได้แกะสวิตช์ของ D-Max ออกมาแล้วนะครับอันนี้ของ Dragon ต่างกันแค่สายไฟครับ ของ D-Max จะเป็นสีแดงของ Dragon บวกเป็นสีฟ้าครับ ลบสีขาว D-Max สีดำครับ ตัว mark เหมือนกันครับ ลองใส่กันดูครับ นี่นะครับ mark มัน ใส่ให้ลงนะครับ แล้วก็ใส่แหวนรอง หมุนเกลียวครับ โอเค แล้วก็มาต่อสายไฟตรงนี้ครับ ผมไม่บัดกรีนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจแบบหัวแรง <laughs> มันไม่ได้ยากอะไรฮะ ฟ้ากับแดงครับ หมุนแน่นๆเลย ผมใช้สายหดนะครับ ดำ ขาว แน่นๆเลยครับหมุน ไม่ต้องบัดกรีเห็นไหมครับ แล้วก็เอาไฟลนครับ เรียบร้อยครับ แล้วคราวนี้ก็ มาเช็คทีหนึ่งว่าอย่าแน่นมากนะครับ พอตึงมือ แล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวมาประกอบ หน้านี้ครับ ครับหลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยนะครับก็ถึงขั้นตอนการประกอบ แผงครอบพวกนี้กลับนะครับ นี่นะครับจะมีรูอยู่แล้วนะครับลองคอยดู ให้ตรงรูไหมครับ วันนี้จะเป็นล็อกแบบเป็นหมุดอะครับ ค่อยๆใส่ให้ลงล็อก ลงแล้วกดเลยนะครับดังแป๊ก เห็นไหมครับ เลื่อนนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่สวิตช์เข้าไป เห็นไหมครับ วันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ กดให้ลงลองดูก่อนว่ามันลงล็อกหรือยัง โอเคสุดนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการซ่อมสวิตช์ปรับอุณหภูมิดราก้อนครับโอเคครับขอบคุณครับ